สมัยนี้นะครับมันมีการ พูดกันเยอะเนาะว่าทำไมคนรุ่นใหม่ที่เกิดมาเนี่ยเข้าสู่ระบบการทำงานแล้วเนี่ย ดูจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความอดทน เปลี่ยนงานบ่อยไม่มีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ใช้เงินเปลืองมีหนี้เยอะ กินแต่สตาร์บัคแทนที่จะเก็บเงินไว้เพื่อวัยเกษียณอะไรโน่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะฮะ ซึ่ง ผมยอมรับว่าช่วงแรกๆแต่ก่อนเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยเนอะกับมุมมองเนี้ย แต่พอช่วงหลังๆเนี่ย ผมก็แบบเริ่มพยายามที่จะหัดแบบมอง โลกในมุมของคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมก็เริ่ม มีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเนาะ เริ่มที่จะแบบเข้าใจความคิดของคนรุ่นใหม่มากขึ้นนะครับ แล้วผมก็กลับรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะความคิดของคนรุ่นใหม่ในบางเรื่องในบางมุมอ่ะ มันอาจจะ make sense มากกว่าคนรุ่นเก่าด้วยซ้ำภายใต้บริบทใหม่ที่เป็นโลกปัจจุบันนะฮะอันนี้ขอย้ำตรงนี้นะฮะ จะอธิบายยังไงดี ผมว่า โลกของเราเนี่ยนะฮะ ระบบเศรษฐกิจ สังคมอะไรเงี้ย นับวันเนี่ยนะครับ ความถ่าง ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันจะถ่างขึ้นเรื่อยๆแล้วก็การแข่งขันเนี่ยมันจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเนาะอันนี้คิดว่ามันน่าจะเป็นธรรมชาติของระบบเศรษฐกิจแบบตลาดแบบทุนนิยมนะ อย่าง คนสมัยรุ่นพ่อแม่ผมเนี่ยพวกเบบี้บูมเนี่ย ความฝันของเขาอ่ะก็คือว่าเรียนหนังสือสูงๆแล้วจะได้ทำงานเป็นเสมียน ได้ทำงานในธนาคารจะได้ตากแอร์อะไรเงี้ยไม่ต้องไปทำงานแบกหามหรือรับจ้างรายวันนะนั่นคือดีที่สุดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบแค่แบบหาทางเรียนหนังสือสูงๆให้ได้อะแล้วก็สมัครงานออฟฟิศให้ได้อย่างเงี้ย หลังจากนั้นชีวิตของเขาก็จะนั่งทำงานในห้องแอร์เขาก็จะแบบคือดีกว่าคนอื่นเยอะแล้วนั่นน่ะอันนั้นคือนั่นน่ะคือจุดหมายของเขานะครับ แต่พอมาคนรุ่นผมรุ่นแบบ Gen X Gen Y เนี่ย ความเหลื่อมล้ำในสังคมผมคิดว่ามันถ่างขึ้นครับ ทำให้แบบคน Gen X Gen Y เนี่ยแค่เรียนสูงๆมาเนี่ย มันยังไม่พอทำให้คุณได้สบายได้หรอกเพราะว่าใครๆก็เรียนจบปริญญาตรีกันแล้ว เดี๋ยวนี้ใครๆก็จบโทแล้วด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น พอทุกคนจบโทเหมือนกันน่ะโทมันไม่มีความหมายอะไรแล้วนะเพราะฉะนั้นการศึกษาอย่างเดียวมันไม่พออ่ะ คุณก็จะแค่ได้ทำงานออฟฟิศเหมือนกับคนอื่นๆที่เป็นชนชั้นกลางธรรมดาที่ไม่มีวันลืมตาอ้าปากได้ละเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะความฝันของคน Gen X Gen Y เนี่ยก็จะเป็นแบบเรื่องของการแบบเราต้องอดออมตลอดชีวิตต้องประหยัดนะต้องไม่ยอมใช้เงินตลอดชีวิตแล้วต้องเอาเงินไปลงทุนนะ พออายุ60เมื่อไหร่เราก็ถึงจะรวยและหลังจากอายุ60เมื่อเราเกษียณไปแล้วอะ ชีวิตของเราหลังจากนั้นอะมันก็จะมีความสุขซึ่งคนรุ่นผมฟังแบบนี้มันก็ make sense เนอะแต่พอเรามอง ภาพใหญ่ที่เห็นมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่มาถึงรุ่นเราเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนรุ่นแรกอ่ะมันแค่แบบเรียนหนังสือให้สูงอ่ะคุณก็มีงานดีทำแล้วชีวิตคุณก็ดีตั้งแต่อายุ20ไปจนถึงตายเลยอ่ะแต่คนรุ่นผมทำไมมันยากขึ้นเนาะ มันอยากสบายเนี่ยมันก็คือสบายได้แค่ช่วงหลัง60ไปแล้วอ่ะแต่ก่อนจะสบายตรงนั้นได้อ่ะช่วงที่เราใช้ชีวิตเป็นคนหนุ่มสาวตลอดเนี่ยเราต้องเขียมมากนะครับต้องประหยัดเงินนู่นนี่นั่นเพื่อวันนั้นวันเดียวอ่ะวันที่เราเกษียณแล้วเราถึงจะสบายได้อ่ะ แต่พอมาเป็นยุคนี้ยุคคน Gen Z น่ะผมคิดว่ามันโหดกว่ายุคผมมากเลยนะครับ เพราะว่ายุคนี้ความเหลื่อมล้ำมันมากราคาบ้านอะไรพวกนี้มันสูงราคารถมันสูง ต่อให้คุณแบบ เรียนจบมาดีๆนะได้งานดีๆแต่ เงินเดือนที่ได้เนี่ยมันอาจจะมากกว่าสมัยก่อนก็จริงแต่ถ้าเทียบกับราคาบ้านราคารถแล้วเนี่ย ความเป็นไปได้ที่คนยุคนี้จะเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยมันเริ่มจะแทบจะ กำลังจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะฮะ แล้วดูตัวอย่างได้เลยว่าอย่างในประเทศสิงคโปร์เกาหลีฮ่องกงอะไรพวกนี้ ซึ่งเขานำหน้าเราไปไกลอ่ะ พวกนั้นน่ะเขาไม่มีทางเป็นเจ้าของบ้านได้อยู่แล้วคนสมัยเนี้ย อีกหน่อยเราก็จะเหมือนเขาคนรุ่นเราก็จะเป็นเหมือนเขาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ เป็นการ มีเหตุผลธรรมดาของคนน่ะที่ ถ้าสมมติว่าเป้าหมายชีวิตน่ะ มันสามารถเอื้อมถึงได้ไงถึงแม้มันจะยากแต่เราสามารถมองเห็นได้ว่า เรามีโอกาสที่จะเอื้อมถึงได้ถ้าเราขยันน่ะ อย่างนั้นน่ะคนเราจะขยันครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป้าหมายมันห่างออกไปมากขนาดที่ ต่อให้เราลองนั่งกดเครื่องคิดเลขยังไงเนี่ยตลอดชีวิตเราก็ไม่มีทางทำสำเร็จได้เนี่ยตอนนี้ คนเราที่เป็นคนที่มีเหตุผลปกตินะ ก็จะเริ่มที่จะไม่พยายามแล้วฮะเพราะว่ามันพยายามไปทำไมไง ยังไงมันก็ไปไม่ถึงอยู่แล้ว และเมื่อเป้าหมายแบบนั้นอ่ะมันไปไม่ถึงแล้วอ่ะ เราก็ต้องหา สิ่งที่ดีที่สุด ที่เป็นอันดับรองลงมาใช่ไหมก็คือว่าในเมื่อเป้าหมายไม่ถึงทำไมเราไม่แบบ พยายามหาความสุขได้เลยตั้งแต่วันนี้อะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆอ่ะ มีความสุขตั้งแต่วันนี้ไปก่อนเลยก็ได้อย่างเช่นการแบบ ได้กินสตาร์บัคทุกวันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเป้าหมายมันที่เขาตั้งมาให้เรามันไปไม่ถึงอยู่แล้วครับ อันเนี้ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ฟังดูเหมือนเป็นคนไม่อดทนอะไรเลยแต่ว่ามันเป็นแค่ มนุษย์ที่มีเหตุผลธรรมดาที่เปรียบเทียบทางเลือกตลอดเวลาว่าทางเลือกไหนดีที่สุดสำหรับเราถ้าเป็นผมผมก็คิดแบบนั้นนะ แล้วพอผมเริ่มมองเห็นว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีวิธีคิดแบบนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วมันก็เป็นการใช้เหตุผลตามธรรมดาด้วยซ้ำเนี่ยผมเริ่มกลับมามองเห็นความคิดของคนรุ่นตัวเองด้วยซ้ำอะว่า บางทีมันมีความสุดโต่งเหมือนกันเพราะว่าคนรุ่นผมเนี่ย มันเหมือนกับว่าทุกคนน่ะต้องลมหายใจเข้าออกอ่ะต้องคิดเรื่องการหารายได้ตลอดเวลา กลายเป็นว่าชีวิตของเราอ่ะมันแคบเหลืออยู่แค่มุมเดียวอ่ะคือมุมของการหาเงินให้รวยให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่แบบชีวิตด้านอื่นๆเนี่ยมันก็จะล้มเหลวซะส่วนใหญ่เลยเพราะว่ามันต้อง sacrifice ทุกอย่างให้กับงานใช่ไหมครับ สุขภาพก็แย่นะครับบางคนก็จบด้วยการเป็นมะเร็งตั้งแต่อายุ 40-50 ตายไปอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ ทั้งตลอดทั้งชีวิตที่เป็นวัยหนุ่มเนี่ยเราไม่เคยมีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวหรือว่า ได้เสพสุขเลยอะแต่ว่าพอเราจะมาเสพสุขได้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็พบว่าเราแก่ไปแล้วอะหลายๆอย่างในชีวิตมันไม่สามารถทำได้ตอนแก่ไงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยความคิดของคนรุ่นผมมันกลับจะดูสุดโต่งมากเกินไปด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นผมตอนนี้ผมกลายเป็นว่าผมอะเริ่มที่จะได้เรียนรู้ <laughs> จากคนรุ่นใหม่ด้วยซ้ำเนาะว่าวิธีคิดของเขาอะผมกลับรู้สึกว่ามัน มีความ balance ในมิติของชีวิตมากขึ้นน่ะมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะแบบไม่เอาเรื่องงานเลยเพียงแต่ว่างานน่ะมันก็เป็นแค่มิติหนึ่งในชีวิตของเราอะแต่ว่าในมิติอื่นน่ะที่เป็นเรื่องของการหาความสุขในชีวิตนะฮะเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของประสบการณ์ชีวิตอื่นๆอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องแบบ balance เหมือนกันเนาะ คือ เราจริงๆแล้วคนเราอ่ะอยากทำให้ ชีวิตของเราอ่ะมันดีตลอดตั้งแต่เกิดจนตายมากกว่าที่จะไปทำให้ ชีวิตทั้งชีวิตจนถึงอายุ60เนี่ยคือแย่หมดแล้วค่อยไปสบายตอน60อ่ะ แล้วมันจะบางทีมันจะมีค่าอะไรไงที่เราจะไปสบายเอาตอนที่เราแบบเดินไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเนี่ยแหละครับก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าเอ้ย มุมมองชีวิตบางทีตอนช่วงหลังๆผมก็เปลี่ยนไปเหมือนกันเนาะก็มีความแบบผ่อนปลนให้กับชีวิตมากขึ้นนะฮะ ก็ใครคิดเห็นยังไงก็ลอง คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับมาลองแบบแลกเปลี่ยนกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ